สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำมันสำปะหลังเชื่อมกันนะคะ การเชื่อมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีของการแปรรูปผลไม้นะคะ ที่ให้เก็บได้อยู่นานขึ้น วันนี้เราจะใช้มันสำปะหลังเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของมันสำปะหลังเชื่อมวันนี้นะคะ แน่นอนต้องเป็นมันสำปะหลังอยู่แล้ว เราก็เอามาปอกเปลือกนะคะ แล้วเราก็เอาไปต้ม แต่ไม่ต้องสุกมากนะคะ ต้มให้พอเกือบสุกนะคะ แล้วก็พักไว้ ส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ เราก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็อาจจะหยดมะนาวเล็กน้อยนะคะ นี่เป็นส่วนของน้ำกะทิราดนะคะ ก็คือกะทินะคะ แป้งข้าวเจ้า เกลือ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะค่ะ เริ่มจากเราจะมาทำตัวน้ำกะทิราดเนี่ยทำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ได้นะคะ ก็ใส่ตัวหัวกะทิลงไปนะคะ พร้อมกับแป้งข้าวเจ้านะคะ คนนะคะ แล้วก็เกลือ คนให้แป้งละลาย อย่าให้แป้งเป็นก้อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะรอให้เดือดนะคะ การที่ใส่แป้งข้าวเจ้าไปเนี่ยก็เพื่อให้กะทิเนี่ยมันเขาจะเรียกว่าจับกะทิจับฝักกันนะคะ มันจะเป็นเม็ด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 แล้วก็การที่ใส่แป้งไปเนี่ยจะทำช่วยให้กะทิเนี่ยน้ำราดเนี่ยกะทิมันถ้าเราทิ้งกะทิไว้นานๆมันจะแยกเป็น2ชั้นนะคะ การใส่แป้งไปก็เป็นการช่วยไม่ให้กะทิแยกชั้นด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพอเดือดเราก็จะยกลงตรงไหนที่ยังเป็นแป้งเม็ดๆคอยดูด้วยนะคะ เราควรจะยีมัน แล้วเดี๋ยวพอเดือดเราก็ยกลงพักไว้ใส่ภาชนะเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำตัวน้ำกะทิราดพักเอาไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาเชื่อมมันกันค่ะ ก่อนอื่นก็คือทำน้ำเชื่อมนะคะ ก็คือเอาน้ำใส่ลงไปนะคะแล้วก็น้ำตาลทราย ต่อด้วยน้ำมะนาวนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้ส่วนผสมละลายนะคะ อาจจะคนเล็กน้อย ทิ้งไว้ให้ละลายให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยถึง แล้วก็เคี่ยวไปอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวมันกัน ตอนนี้เดี๋ยวเรารอให้เดือดก่อนแล้วกันนะคะ เราก็น้ำเชื่อมเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอามันเนี่ยใส่ลงไปนะคะ ทำการเชื่อมเลย แล้วทีนี้เราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำค่อนข้างจะงวด แล้วตัวมันเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะดูดตัวน้ำเชื่อมเข้าไป แล้วก็มีความใสขึ้นในตัวนั่นนะคะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วกลับมาดูตอนที่มันใช้ได้แล้วกัน ค่ะนี่เราก็เชื่อมตัวมันสำปะหลังเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเห็นว่าความแตกต่างระหว่างที่มันสุกแล้วเนี่ยมันจะเป็นใสๆอย่างเงี้ยนะคะ กับที่ยังไม่สุกก็ยังจะเป็นขาวๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเชื่อมไปจนกว่าน้ำมันงวด แล้วก็ใสอย่างนี้หมด ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันสำปะหลังเชื่อมของเรา ก็เราก็ทานกับตัวน้ำกะทิราดที่เราทำไว้นะคะ จะราดไปเลยหรือจะใส่ถ้วยแยกเสิร์ฟอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับอัตราส่วนเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ